วิธีการเซตคร่าวๆนะครับ ก็คือติดตัว Flash trigger ที่เป็นตัวรับเนี่ยครับไว้ข้างใต้แฟลชแล้วก็ดู สัญลักษณ์สองสองอันตัวรับตัวส่งเนี่ยครับต้องเหมือนกันขีดต้องเหมือนกัน แล้วก็ ใส่ฐานตัวนี้ สาม เอ สองก้อน แล้วก็ สวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะครับ ต้องเปิดก่อน อือฮึ ประกอบเสร็จแล้วลองเปิดแฟลชดูครับ ใช้เป็นโหมด M ก็ได้ครับ หรือโหมดอื่นก็ได้ ยิงได้หมด ตัวนี้เป็นตัว test นะครับ เรียบร้อย ทีนี้เราลองประกอบกับกล้องฟูจิดูนะครับ อันนี้ผมใช้ เอ็กซ์ เอ ทู ประมาณนี้ครับ มันจะใช้กับกล้องฟูจิ